สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับก็ ประมาณหกโมงกว่าๆครับที่ ฟ้าก็ครึ้มฝนนะครับก็วันนี้ก็จะพามาดู เมลอนนะครับก็ ก็สมบูรณ์อยู่นะครับตรวจแปลงนะครับเดี๋ยวค่อยมา <coughs> ฉีด เชื้อราในโครามาให้เขานะครับ ก็เดินดูนะครับ มืดๆนะครับน่ากลัวนะครับ ก็ เดี๋ยวเด็ดอันนี้ออกก่อนนะครับ ก็ยอดยังไม่พุ่งนะครับทุกคน ขอให้แดดจัดๆนะครับวันนี้ แดดจัดๆก็ดีนะครับก็ โอ้ยภาพมัวๆวะ นี่ก็เป็นเมลอนไข่ทองคำนะครับเมลอนไข่ทองคำ ก็เหนื่อยๆนะครับ โตไวมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ต้องมาให้อาหารทางใบเขาหน่อยละ อยากได้ภาพสวยๆแบบเขามั่งจังเลย ก็ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คอยหมั่นดูแลนะครับ หมั่นดูแลต้นเขานะครับ ช่วงนี้ยอดไม่ยอมพุ่งนะครับ ก็ เช้าเช้าก็สดใสนะครับเพื่อนๆเช้าเช้าสดใสนะครับ ก็เดินดูนะครับรอบๆนะครับก็เดินมาดูเลยครับเพื่อนๆ มีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่า มีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่า เมลอนเนี่ยปลูกยากนะครับปลูกยากจริงๆ ยิ่งปลูกนอกโรงเรือนเนี่ยปลูกยากเข้าไปใหญ่เลยนะเพื่อนๆ เด็ดดอกทิ้งเลยนะครับดอกไม่เอานะ ดอกไม่เอาแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่สนใจดอกแล้ว สนใจยอดอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ให้ยอดพุ่งอย่างเดียวเลยครับ เออเราไม่สนนะครับ บางต้นผมเด็ดโดนยอดเข้าไปหักเลยนะครับ เด็ดผิดเด็ดถูกก็ ใส่ไปเลยยอด หักไปเลย เก็บเชือกผูกรองเท้าตัวเอง อันไหนผสมก่อนก็ได้เปรียบนะครับเพื่อนๆ ผูกเชือกรองเท้าก่อน เชือกรองเท้าหลุด แสนหวานแสนหวานอันนี้ก็เป็นแสนหวานนะครับ โอ้โห เด็ดหักเลย เช้านี่อ่อนจริงๆเลย เออ ตอนนี้เราต้องเลี้ยงเลี้ยงยอดอย่างเดียวนะครับ ต้นนี้ก็หักไปนะเขายังไม่ออก แขนงมานะครับ โดนหนอนกินไปนะครับต้นนี้ เอา ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับสองลูก เอาไว้ก็ นี่เรา ต้นนี้ต้นสุดท้ายนะครับที่ยังไม่ติดลูก เพราะว่า เขาไปโดนไอ้นี่นะครับโดน โดนหนอนกินลูกไปนะครับหนอนผีเสื้อกลางคืน นี่เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้านะครับ เดี๋ยวมาให้อาหารทางใบนะครับ ล็อตหน้าต้องเปลี่ยนวิธีการปลูกแบบใหม่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ ช้าไปเลยครับ ไม่รู้เขาโดนอะไรนะครับ อยากให้ยอดเขาสูงไวๆนะครับเพื่อนๆยอดเขาสูงไวๆนี่เราก็จะได้เปรียบนะ ถ้าสูงไปริ้วไปเลยนะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเพราะว่ากันผีเสื้อหนอนผีเสื้อกลางคืนด้วยนะครับ ยิ่งสูงยิ่งดี เช้านี่ยอดเขาจะอ่อนนะ ระวังนะครับ ผมโดนเด็ดยอดไปหลายทีแล้วนะครับ นี่ลูกใหญ่นะครับลูกเริ่มใหญ่แล้ว เป็นไข่มังกรนะเพื่อนๆเป็นไข่มังกร ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมก็จะมารีวิวให้ให้ให้นะครับ รีวิวให้ทุกวันนะครับ ใครชอบกินก็ลองปลูกลองปลูกดูได้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับ เช้าๆก็มาสำรวจนะครับสำรวจต้นเมลอนนะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนลูกใหญ่นะครับ ก็ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับก็มีอะไรคืบหน้ายังไงผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับ ติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ